ก็มาเจอเขากำลังซ้อม drift กันอยู่พอดีเลยนะครับผมก็จะเป็นพี่เอ็มเดอะสตาร์นะครับ
ฟิสิกส์ในเกมในการ setting ในการเงี้ย มันก็เหมือนรถที่เรา drift นี่เลย ใช้ได้จริง หมายถึงว่าในการเอาจำลองสิ่งที่เราคิด เอ้ยเราลองไปปรับในรถดู แล้วลองดูว่า setting นี้วิ่งเป็นไง
อ๋อ
ใช่ มันก็ช่วยได้เยอะ เพราะว่า
ครับ
บางทีเราไม่มีเวลามานั่งซ้อมในสนามตลอด เฮ้ยเราคิดอะไรใหม่ๆได้
ครับ
เราอยากลองเฮ้ยลองกับเกม
เลยลองใน simulator เลยจำลองกันผม
ใช่
ปีนี้ลงคลาสไหนครับ
ลง New Gen
New Gen
C กับ B ค่ะ
ก็ ลงเอาง่ายๆลงกับทุกรุ่น อายุ 15 เองนะครับผมเพื่อนๆน้องนี่สุดยอดมากครับลีลาการขับสิทธิ์เดอะสตาร์ใช่ไหมสิทธิ์เดอะสตาร์ครับผม
ใช่ครับ เดอะสตาร์
ก็ฝากเชียร์น้องสองพี่น้องนะครับหมิงหมิงหลิงหลิงด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมอ้ำ RACEZONE ครับวันนี้เราอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับผมวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมซื้อโดรนมานะครับ แล้วก็จะมาลองบินที่สนามครับเพื่อเก็บภาพ เพื่อใช้ในการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วจังหวะวันนี้มาเนี่ยก็มาเจอเขากำลังซ้อม drift กันอยู่พอดีเลยนะครับผมก็จะเป็นพี่เอ็มเดอะสตาร์นะครับที่พาน้องๆในทีมนะครับมาซ้อมกันที่สนามวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาพี่เอ็มพูดคุยกันดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับการซ้อมนะครับผมไปครับ พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ครับพี่เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้มาซ้อมกันครับใช่
อันนี้ไม่ครับพี่ มาซ้อมเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ก็พาลูกศิษย์มาซ้อม
ครับผม
ทีมทุเรียนแลนด์ครับ มาจากเชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ด้วยแล้วก็ชลบุรีด้วยครับ
อ๋อครับกี่คันครับพี่ปีนี้ที่ลงแข่ง
ใช่ ในทีมทุเรียนแลนด์มีทั้งหมด6คัน
6 คันอ๋อครับผมี
ใช่ครับ ก็ม คลาสเลยครับว่าแล้วแต่คลาสเลย
ก็มี New Gen class C class B มีทุกคลาส
ลงไปยัน Expert เลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
พี่แข่งด้วยไหมครับปีนี้
แข่งครับ แข่งคลาส Expert กับ A
ครับเห็นรถพี่กำลังทำใหม่ไล่ใหม่ทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่ ก็ทำ ครั้งใหญ่ในรอบประมาณ10 ปีครับ หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราโอเคเราทำ
อ๋อ
roll bar ชุดนี้มาก็คือประมาณตั้งแต่ปี 2012 11 12 อ่ะ
ก็10 ปี
แล้วคราวนี้เรามารื้อ ทำ roll bar ใหม่ ตัดน้ำหนักให้มันเบาลงแล้วก็
ไล่เบา
สีที่มันเคยแบบเมื่อก่อนเราเวลาเราซ่อมน้อยไง
ครับ
ชนปุ๊บแล้วก็ซ่อม
ก็คือ repair เป็น
โป๊สีเข้าไปโป๊สีเข้าไปหนัก ตอนนี้เอาสีออกไปประมาณ20 โล
โอ้เยอะอยู่นะ
<laughs> คือแบบใช่รอบคันนี่หนักมาก
ครับ
แล้วก็ น่าจะมีเปลี่ยนเรื่องของเกียร์กับเฟืองท้าย
ก็คือไล่ระบบใหม่ทั้งหมดเอาง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น แล้วก็เห็นพี่เอ็มล่าสุดเล่น CarX Drift ด้วยเป็นไงบ้างพี่
ใช่ครับ ก็เล่น CarX Drift คือเห็น น้องๆเขาเล่นกันหมายถึงว่าที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็ชวนไปเล่นแล้วก็เคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็กลับไปเล่นแล้วก็เฮ้ยมันก็ง่ายดีเล่นเอาผมเอาจอยเล่นแต่ฟิสิกส์ในเกมในการ
ฟิสิกส์ ฟิสิกส์ในเกม อ๋อ
setting ในการเงี้ย มันก็เหมือนรถที่เรา drift นี่เลย
ก็คือมุม camber toe in toe out caster ปรับตั้งได้หมดอัตราทดเกียร์
ใช่ใช้ ใช้ได้จริงหมายถึงว่าในการเอาจำลองสิ่งที่เราคิดเอ้ยเราลองไปปรับในรถดูแล้วลองดูว่า
อ๋อ
setting นี้วิ่งเป็นไง
ครับ
มันก็เหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำ
ก็คือเวลารถเสียอาการก็คือรู้ทันทีเลยว่าเรา
ใช่
setting แบบนี้รถอาการแบบไหน
ใช่ใช่ ใช่มันก็ช่วยได้เยอะเพราะว่า
ครับ
บางทีเราไม่มีเวลามานั่งซ้อมในสนามตลอดเฮ้ยเราคิดอะไรใหม่ๆได้เราอยากลองเฮ้ยลองกับเกม
ครับ เลยลองใน simulator เลยจำลองการซ้อมจริงๆได้ครับ
ใช่ ได้
ช่วยประหยัดค่า maintenance service ยางด้วย
ใช่ การอ่านลายการคิดว่าเราจะวิ่งลายไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเรานะครับจะมาดู การซ้อมนะครับบรรยากาศ
ครับ
การซ้อมของพี่เอ็มนะครับแล้วก็น้องๆในทีมนะครับผม
อืม
ก็สนามแรกที่พี่เอ็มแข่งกับน้องๆในทีมจะเป็นเชียงใหม่
ครับ ใช่ครับสนามเชียงใหม่ใช่ครับ
Underground Drift เดือนเมษาวันที่16ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ16
16ก็
รู้สึกจะเป็นเชียงใหม่สองสนามติดเลยก็เชียงใหม่แล้วก็อีกสนามก็เป็นเชียงใหม่ต่อ
ให้พี่ ใช่ เชียงใหม่แล้วก็มีอุดรแล้วก็จันทบุรี
ดอน จันทบุรี
Underground Drift นะครับผมฝากพี่เอ็ม
ครับ
ก็ ฝากทีมแล้วก็
ครับ
เบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ฝากรายละเอียด
ได้ครับก็ยังไงฝากเชียร์ทีมทุเรียนแลนด์ Drift Team ด้วยนะครับซึ่งมีทั้งหมดหลายคันเลยครับมี ทั้งเด็กๆแล้วก็รุ่นใหญ่ก็มี
มีเห็นน้องหมิงหมิงกับหลิงหลิงครับผม MFC เขาอยู่ไปสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
น้องๆมิงมิงกับลิงลิง เป็น ได้ครับเป็นพี่น้องกันเนี่ยครับมาเลยครับ
ขอไปสัมภาษณ์น้องเขาหน่อยน้องอายุน้อยมากเลยนะ น้องเขาอายุเท่าไหร่นะพี่10เท่าไหร่นะ
17กับ16ครับ
16กับ17
ใช่ครับ คนผู้หญิงเป็นพี่
อ๋อครับผม
17 คนน้องเป็น16 ผู้ชาย
ครับผม
อ่ะสัมเลยครับสัมได้เลยครับ
ได้ครับผม ปีนี้ลงคลาสไหนครับ
ลง New Gen C กับ B ค่ะ
New Gen ก็ ลงเอาง่ายๆลงกับทุกรุ่น
มาใกล้ๆเลยครับ
คันนี้น่าจะเป็นลำใหม่ใช่ไหมที่ผมติดตามใน Facebook อยู่จะเป็น S15 ที่
ปีที่แล้วใช่เพิ่งใช้เมื่อสนามสุดท้ายที่จันทบุรี
ครับลำใหม่ S15 ก่อนหน้านี้จะเป็น
เซฟิโร
Cefiro นะครับคันนี้ลำใหม่คันนี้กี่ม้านะครับเนี่ย
ประมาณ700
700 ม้าคันนี้สเต็ปปีนี้นะครับ
ครับ
ฝากติดตามน้องหลิงหลิงด้วยนะครับผมฝากเชียร์ด้วยครับทีมทุเรียนแลนด์นะครับผมแล้วก็น้องชาย
นะ อันนี้มี
นะครับหมิงหมิงครับผมเป็นพี่น้องกัน
ก็มา ใช่ อันนี้
ก็
หมิงหมิงก็
ครับผมหมิงหมิง
แข่งในรุ่นเดียวกัน
ก็คือ คลาส New Gen
ตั้งแต่มัน New Gen ไม่ได้ครับต้องเริ่ม C แล้วครับ
CBA อ๋อได้แชมป์มาแล้วคลาส
ใช่ครับ
C
แล้วปีนี้ต้องลง CBA
อายุ15เองนะครับผมเพื่อนๆน้องนี่สุดยอดมากครับลีลาการขับสิทธิ์เดอะสตาร์ใช่ไหมสิทธิ์เดอะสตาร์ครับผม
ใช่ครับ เดอะสตาร์ครับ
ก็ฝากเชียร์น้องสองพี่น้องนะครับหมิงหมิงหลิงหลิงด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมเราได้ทดลองบินโดรนที่เพิ่งซื้อมานะครับผมก็ตากล้องก็มือใหม่ครับหัดบินนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นคลิปการบินโดรนในเมื่อ ในคลิปไปแล้วนะครับก็วันนี้เราได้มีโอกาสคุยกับทีมแข่งนะครับทุเรียนแลนด์ก็จะมีพี่เอ็มเดอะสตาร์นะครับผมแล้วก็มีสองพี่น้องหมิงหมิงหลิงหลิงแล้วก็พี่อัดนะครับผมพี่อัดสปีดคาร์นะครับที่อยู่เชียงใหม่ ก็ฝากติดตามผลงานพี่ๆเขาด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะนะครับ RACEZONE อาจจะ on tour เชียงใหม่นะครับสนามหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไปนะครับ ที่เชียงใหม่ รายการ Underground Drift นะครับผมเดือนเมษายนนะครับวันที่16ก็วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ท่านใดที่สนใจจอยพวงมาลัย Simulator นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้มีให้ครบทุกรุ่นมือ1มือ2พร้อมส่งถึงที่บริการติดตั้งนะครับพร้อมเล่นเลยยินดีให้คำปรึกษานะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม ไป